มาแล้วค่ะน้องๆมาแล้วค่ะพยายามเต็มที่นะคะ พี่ว่าดาววีกับดาวปกติงดก่อนดีไหมคะน้องๆแค่ลุ้นดีไหมแค่ลุ้นสนุกสนุกเนาะ โอ้ยเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเข้าแล้วพี่ก็ตกใจพี่ก็เสียใจด้วยเนาะ ทำให้น้องๆก็หมดเงินไปด้วยเนาะ แต่เนี่ยสามรัฐพี่ว่าเข้าดีกว่าเนาะ อยากให้เล่นสามรัฐเนี่ยนี่สามรัฐสามรัฐอันนี้ก็เข้าอันนี้ก็เข้านะ ที่จริงนี่เห็นไหมตัวเด่นเขาอันนี้ ก็แล้วแต่น้องๆนะคะแต่พี่ก็ลงให้แล้วพี่เอาชุดนี้ลงเพราะว่าส่วนมากชุดนี้จะ ปังมากกว่าเนาะ แต่พอลงแล้วพี่ไม่รู้นะว่าจะเป็นยังไง แต่2 วันที่ผ่านมาเข้าดีจังเลยอ่ะพี่ยังไม่ลงคลิปนะแต่พี่เขียนลงแล้วแต่พี่ยังไม่ลงคลิปแต่มาดูย้อนหลังโอ้ยจะไปลม เข้าดีจังเลยเมื่อคืนก็สุดยอดเลยเนาะแต่เมื่อคืนก็79เนาะ79 70เนาะแล้วจะมาอีกเหรอวันนี้ ฮะน้องๆคิดว่าจะมาไหมก็ไม่แน่เนาะตั้ง3รัฐเนาะ ดีไม่ดีแตก3ตัวของเราอีกเนาะหรือไม่ก็ชุดนี้พี่ก็ไม่รู้นะแต่ว่าพี่ชอบชุดนี้ละเมื่อคืนเห็นไหมบอกชอบชุดล่างมาชุดบนซะจน เหงื่อแตกเลยเสียดายเสียดายเนาะ พี่ลงผิดชุดแต่ก็ไม่รู้อะนะคะน้องๆค่ะ แล้วแต่น้องๆชอบนะก็มี2ชุดนี้เนาะ แต่นี่จะเข้าดีกว่าเพื่อนนี่จะเข้าดีมากนะคะเนี่ยชุดนี้ของเรา จะเข้าดีมากนะคะ ตามนี้นะคะน้องๆค่ะนี่ดาววีของเรานี่ดาวปกตินะคะ ดูให้ดีๆชัดๆนะคะนี่3ตัวพี่ทำให้แล้วของดาวปกติแต่เนี่ย3รัฐกับไอ้นี่ให้น้องๆจับคู่เอานะเพราะพี่ไม่มีเวลาแล้วก็ดาดมันก็ไอ้นี่ด้วย ก็ไม่ทันได้คิดว่า กว่าจะลงได้กว่าจะเขียนได้อะเนาะ แล้วพี่ก็ลุ้นหวยด้วย <laughs> ก็เลยช้าไปหน่อยนะคะน้องๆพี่ต้องขอโทษด้วยนะ ขอให้ทันนะสามรัฐสามรัฐ ไปละไปละเจอกันค่ะน้องๆขอให้ปังๆรวยๆนะคะสามรัฐใช้งอนด้วยนะใช้งอนด้วยใช้งอนด้วยใช้งอนบีใช้งอนบีนะ ถ้าทันนะคะน้องๆนี่เด่นไปเลย79นะถ้าทันนะคะน้องๆตามนี้นะคะสวัสดีจ้าเจอกันจ้ะ